โอเคฮัลโหล ฮัลโหลนิวได้ยินไหม ได้ยินไหม
ได้อยู่
ทำไมเสียงเป็นงั้นวะ
อมไมค์
เพื่อ
ไอ้นิวได้ยิน
เอ่อเรียบร้อย แกนเทปออโต้ห้าไม่ตอบสนอง เรียบร้อย crash เรียบร้อยโอเคยังไม่ crash ไม่ว่าจะ crash เล่นยังไงเนี่ยไม่เคยเล่นด้วยจอยเลยอ่ะ ลองดูหน่อยเนี่ย เป็นไงบ้างเนี่ยสนุกไหมแบบนี้ <laughs> เราจะสร้างห้องเล่นกันเองใช่ปะ ฮัลโหล
อีอีอี
ฮัลโหล ได้ยินไหม
ได้ยิน
ทำไมเสียงไมค์เบาจังอะ พูดใหม่ซิ
แค่ขาดจบปากแล้วเนี่ย
อ่ะเหรอ เย่ คือเกลียดเสียงนั้นมากเลยวะ เอาตรงๆอะเกลียดกูโคตรเกลียดเสียงนั้นเลย เรากดเชิญไป
เจ๊
เดี๋ยวกูดูตารางงานก่อนว่าวันที่สิบห้ากูมีงานอะไรไหม ถ้าเกิดไม่มีสิบห้าตุลานะ ถ้าไม่มีก็จะไปอันนั้น ไป
อ๋อ
กิน เค เอฟ ซี เอ่อ เอ่อกดตรงไหนวะ ออฟเฟน นะครับ โอเค กดเชิญไปแล้ว
เกิดขึ้นละ
แทบไม่ได้เล่นเลยอ่ะลองดู หมายถึงแทบไม่ได้เล่นด้วยจอยเลย เอ่อไปไหนก็ดี Enter Garage ก่อนแล้วกัน ไป Garage ก่อน ไปทำ quest ไหนดีนิว
ไม่รู้
โอเคขอบคุณ แต่มัน control ยากอยู่นะ เล่นด้วยจอยนะ เอาดุกออเดสไปดีกว่า โอเคกด Y ขึ้นรถ
อย่า
เจอกันไหน เจอกันไหนดีเนี่ย
โอ้ย เออ เออ
เออเจอกัน เจอกันไหนดี เอ้ยเจอกันร้าน
ไว้
ร้านปืนดีกว่าข้างร้านปืนที่เดิมเราอะ ข้างๆร้านรถอะ ที่นัดเจอประจำเรา เฮ้ยนิวอยากได้ตังค์ห้าพันว่ะขอขอคิวหน่อย
เอ้ย
เฮ้ยเอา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 จริงๆเอาจริงๆขอหน่อยขอหน่อยคิวเดียวคิวเดียว มาเพื่อน
เอ้ย เรา จริงเราเลยว่าใครจะได้
นี่ไงนี่ไงมันมันขึ้นมาเบลตี้ เล่นลำบากว่ะก็มันจอย เล่นลำบากว่ะ เอ้ยพี่นิวเราเอาว่ะ <laughs> เปิดเปิดคลิปมานี่เปิดเบอร์วอลเลยว่ะ เล่นจอยลำบากจริงคนดูเล่นไม่ได้เลยอะ
เฮ้ยรถสวยดี
อุ้ยเชี่ยรถสปอนต่อหน้ากูเลย
เปลี่ยนเป็นดูเลยเดียว
เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงนะคนดู อ่ะกูไม่เซ็นเซอร์ด้วยอะมาใครทักมามาดู เอาโอเคแป๊บนึง หาให้ ไอ้เนี่ยไฟล์อันนี้กูส่งให้เพื่อนกูต่อนะ
อ๋อลิงก์อะนะ
ได้อะเออ
เดี๋ยว เออแล้ว
อ่ากูฆ่ามึงได้เหรอ อ่าแล้วกูได้ห้าพันป่ะเนี่ย โอเคกูได้ตังค์ละป้านิว เล่นปกติ